ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่กับพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับเนาะก็คือพี่จะมาบอกข่าวด่วนและข่าวใหญ่ที่สุดในตอนนี้เลยนะครับเนาะเพราะว่าตอนนี้นะครับ Free Fire ของเรานะครับเนาะก็เรียกได้ว่าหมดจากกิจกรรมนารูโตะไปแล้วนะครับเนาะและเรื่องที่จะ collab ต่อไปนะครับเนาะ Free Fire Official นะครับเนาะหรือว่า Free Fire ได้ประกาศลงมาอีกแล้วนะครับเนาะว่าจะมีการนะครับเนาะก็คือ collab อีกแล้วนะครับเนาะก็คือถามว่า collab กับอะไรนะครับเนาะต่อไปก็จะเป็นทางด้านของดราก้อนบอลนะครับเนาะใครที่แบบว่าดูดราก้อนบอลบ้างนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของดราก้อนบอลนะครับเนาะหรือว่ากิจกรรมนะครับเนาะในดราก้อนบอลหรือว่าลูกแก้วอะไรประมาณนี้นะครับเนาะหรือว่ามังกรนะครับเนาะใครนะครับที่แบบว่าชอบตัวไหนบ้างนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ามีเยอะแยะมากมายเลยนะครับสิ่งที่จะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะและที่สำคัญนะครับเนาะพี่อยากให้ทุกคนนะครับเนาะก็คือเข้ามาดูคลิปนี้แล้วนะครับกดไลค์กดแชร์ต่อแล้วกันนะครับเพราะว่าถ้าทุกคนกดไลค์กดแชร์ต่อคลิปนี้นะครับเนาะก็จะมีทางด้านของการแจกเพชรให้แบบฟรีๆด้วยนะครับเนาะเพราะว่าเพชรนะครับเนาะก็จะมีการแจกให้แบบฟรีๆเลยนะครับเนาะคลิปนี้นะครับถ้ามีคนดู ห้าพัน คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena ฟรีๆมูลค่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้แบบฟรีๆเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับก็คือเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์คลิปนี้หน่อยแล้วกันนะครับเนาะคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์แล้วกันนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่คนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของเพชรฟรีจากพี่นะครับเนาะก็แค่กดไลค์กดแชร์นะครับพี่เขานี่ก็มีสิทธิ์ลุ้นแล้วนะครับเนาะง่ายๆประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับทุกคนมาทุกคนมันหลุดยังไงนะครับเนาะทำไมพี่ถึงรู้นะครับครั้งนี้นะครับก็เรียกได้ว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับโกคูดราก้อนบอลอะไรประมาณนี้เลยนะครับ Free Fire collab กับดราก้อนบอลนะครับพันเปอร์เซ็นต์เลยนะครับรับประกันได้เลยนะครับเนาะว่าครั้งนี้นะครับเนาะ collab พันเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะครับเพราะว่ามีข่าวเพิ่งประกาศมาเลยนะครับเนาะเมื่อไม่นานนี้เองนะครับทุกคนก็พี่จะบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าประกาศมาประมาณช่วงเช้าของวันนี้เองนะครับเนาะก็ถือว่าประกาศมานะครับพี่ก็รีบมาทำคลิปเลยนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับและตอนนี้นะครับเนาะช่องดังๆนะครับทุกคนก็คือน่าจะกระจายข่าวกันแล้วนะครับเนาะเพราะว่าตอนนี้นะครับ Free Fire Official นะครับเนาะได้ทำการประกาศนะครับก็แน่นอนนะครับหรือว่าอาจจะเป็นพันเปอร์เซ็นต์เลยก็ได้นะครับเนาะถ้า Free Fire Official ประกาศนะครับเนาะก็คือ Free Fire Official นะครับถามว่ามาจากไหนนะครับเนาะก็มาจาก Free Fire ที่แบบว่าเป็นข่าวสารนะครับเนาะสำหรับกิจกรรม Free Fire ทั้งหมดนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะอันนี้นะครับหลายคนยังไม่รู้นะครับเนาะก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับเนาะและตอนนี้นะครับเนาะก็มีการให้โหวตแล้วนะครับเนาะว่าอยากได้ชุดตัวไหนเข้ามานะครับเนาะนี่เลยนะครับเนาะผู้เฒ่าเต่าก็มีนะครับเนาะโมกุลก็มีนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าจะมีการดาแบบว่า collab กับดราก้อนบอลด้วยนะครับเนาะก็มีให้เลือกนะครับเนาะว่าจะมีทางด้านของดราก้อนบอลนะครับเนาะหรือว่าดราก้อนบอลแชทนะครับเนาะหรือว่าดราก้อนบอล จี ที นะครับเนาะหรือว่าดราก้อนบอลซูเปอร์นะครับเนาะดราก้อนบอลนะครับเนาะก็มีให้เลือกเยอะแยะมากมายนะครับว่าชอบภาคไหนกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะนี่นะครับก็มีโกคูด้วยนะครับเนาะอันนี้เป็นการโหวตนะครับว่าอยากให้ซูโรไลอัปเดตเข้ามามากที่สุดนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะเบจิต้านะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับเนาะนี่นะครับโกฮังก็มีนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจัดหนักจัดเต็มจริงๆนะครับเนาะนี่เลยนะครับเนาะตัวนี้ก็มีนะครับสำหรับตัวร้ายนะครับก็มากับเขาด้วยนะครับเนาะนี่นะครับตัวนี้ก็มีเหมือนกันนะครับเนาะอันนี้นะครับก็เป็นแบบว่าตัวที่หลายๆคนนะครับเนาะน่าจะไม่ค่อยชอบนะครับเนาะแล้วก็สองพี่น้องตัวนี้นะครับเนาะก็เรียกได้ว่านะครับเนาะก็คือเบอร์สิบเจ็ดกับเบอร์สิบแปดนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของเชลด้วยนะครับทุกคนที่แบบว่ามีให้โหวตนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะอันนี้นะครับก็มีให้โหวตเยอะแยะมากมายจริงๆนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าเยอะมากนะครับเนาะสำหรับมีให้โหวตนะครับเนาะถามว่าตอนนี้ในไทยโหวตได้แล้วหรือเปล่านะครับเนาะตอนนี้ในไทยยังไม่สามารถโหวตได้นะครับแต่ต่างประเทศสามารถโหวตได้แล้วนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่นะครับเนาะมีทางด้านของตัวตัวนี้ด้วยนะครับเนาะน่ารักมากนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเนาะอยากให้อัปเดตเข้ามาเลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะก็คืออันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของโกริลินนะครับเนาะที่แบบว่าหลายๆคนนะครับเนาะน่าจะเคยชอบนะครับเนาะแล้วก็ต่อมาก็เป็นตัวนี้นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเรื่องนะครับเนาะดราก้อนบอลนะครับเนาะพี่ก็ดูนะครับเนาะแต่ก็ไม่ค่อยดูเท่านารูโตะหรือว่าเรื่องอื่นนะครับเนาะก็คือแบบว่า ดูเล็กน้อยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับเรื่องแบบว่าดราก้อนบอลนะครับเนาะก็พอรู้นะครับจอมันบูก็มีนะครับทุกคนนี่เลยนะครับอยากให้อัปเดตเข้ามามากนะครับเนาะแต่อัปเดตเข้ามานะครับจะเป็นแบบไหนไม่รู้เลยนะครับเนาะเพราะว่าตัวอุ้ยลุยมากนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะนี่เลยนะครับเนาะก็มีทางด้านของตัวนี้ด้วยนะครับผู้เฒ่าเต่าก็มีนะครับเนาะแล้วก็ตัวนี้พี่ยังให้อัปเดตเข้ามานะครับเนาะเป็นแบบว่าตัวตลกในแบบว่าดราก้อนบอลเลยนะครับเนาะแล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับยังให้ตัวที่อัปเดตเข้ามาด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนโคตรเท่เลยนะครับเนาะสำหรับมีให้เลือกเยอะแยะมากมายนะครับเนาะย้ำนะครับว่ามีให้เลือกเยอะมากๆนะครับเนาะและยังไม่หมดเท่านี้นะครับทุกคนก็คือแบบว่าเราสามารถเข้าไปโหวตได้นะครับเนาะและถ้าคะแนนไหนสูงสุดนะครับเนาะก็จะอัปเดตเข้ามาเยอะแยะมากมายนะครับเนาะก็อย่างที่พี่บอกนะครับเนาะว่ามีเยอะจะจัดเลยนะครับเนาะสำหรับมีให้เราโหวตนะครับทุกคนเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับรับประกันได้เลยนะครับเนาะว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับทุกคนเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ อย่างที่พี่บอกนะครับเนาะว่าครั้งนี้นะครับเนาะจะเป็นการ collab แน่นอน พันเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะเพราะว่ามีข่าวประกาศมาแล้วนะครับเนาะย้ำนะครับเนาะว่าถ้าคนไหนไม่เชื่อนะครับไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะครับส่วนดราก้อนบอลแชทนะครับเนาะก็มีให้โหวตเหมือนกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าดราก้อนบอลแชทนะครับเนาะหลายๆคนก็น่าจะรู้ดีนะครับเนาะว่าดราก้อนบอลแชทนะครับเนาะก็ไปออกเวแบบว่าเริ่มผมยาวแล้วนะครับเนาะเริ่มมีการเปลี่ยนร่างแล้วอะไรประมาณนี้นะครับเริ่มมีการแบบว่าขยับเขยื้อนนะครับเนาะเยอะแยะมากมายมีการต่อสู้มากขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็คือพี่อยากให้ทุกคนนะครับเนาะ เตรียมตัวโหวตแล้วกันนะครับเนาะหรือว่าชอบหรือเปล่านะครับถ้าวันที่อัปเดตเข้ามานะครับเนาะจะมีอะไรนะครับ ทุกคนก็จะประมาณได้เลยนะครับรับประกันได้เลยนะครับเนาะว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ทุกคนสำหรับกิจกรรมที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานี้นะครับเนาะรับประกันได้เลยนะครับเนาะว่าสุดแน่นอนนะครับเนาะถ้า Free Fire collab กับดราก้อนบอลนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ามันสุดจริงๆนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็มีทางด้านของท่านะครับเนาะเยอะแยะมากมายที่มีหลุดออกมาแล้วนะครับ ทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ก็คล้ายๆนารูโตะนั่นแหละนะครับเนาะที่แบบว่ามีหลุดออกมานะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะและก็จะมีทางด้านของการอัปเดตนะครับเนาะการอัปเดตก็ยังไม่มีการเคลื่อนไหวนะครับนี่นะครับทุกคนก็คือวันนี้มีการประกาศนะครับเนาะสำหรับ Free Fire Official นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็มีการประกาศเป็นทางการแล้วนะครับเนาะว่าจะมีการนะครับเนาะ collab แน่นอนนะครับพร้อมลิงก์ให้โหวตอะไรประมาณนี้นะครับเนาะก็ถือว่าหลายๆคนนะครับเนาะก็อย่าพลาดละกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับพี่ก็มาบอกแบบละเอียดละกันนะครับเนาะแล้วก็บอกแบบนะครับพันเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะครับเนาะเชื่อใจได้แน่นอนนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่า คลิปนี้นะครับทุกคนก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็พี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับเนาะยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับคนละหนึ่งติดตามแล้วกันนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับเนาะคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์แล้วก็หนึ่งติดตามแล้วกันนะครับเนาะสำหรับวันนี้นะครับทุกคนพี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือว่าคลิปวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับบ๊ายบาย